ไทยกำลังกลายเป็นจุดสนใจของทั้งโลกอีกครั้ง เมื่อมีการเปิดตัวนวัตกรรมทางทหารที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พญาอินทรี ระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารที่ถูกขนานนามว่าเป็น AI ที่ฉลาดที่สุดในโลกข่าวนี้ไม่เพียงสร้างความฮือฮาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังทำให้มหาอำนาจระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีนต้องหันกลับมามองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การที่ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดด้านเทคโนโลยี และสร้างสิ่งที่หลายประเทศยังไม่อาจทำได้ ถือเป็นการเปลี่ยนเกมเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง พญาอินทรีไม่ใช่แค่ AI ที่ใช้ในระบบข้อมูลหรือการสื่อสารทางทหารเหมือนที่ผ่านมา แต่เป็น AI ที่ถูกออกแบบให้คิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด มันสามารถวางแผนการรบแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์ภูมิประเทศวิเคราะห์จิตวิทยาของศัตรูและคาดการณ์การเคลื่อนไหวในอนาคตได้อย่างแม่นยำ ที่สำคัญที่สุดมันสามารถเรียนรู้เองได้จากสถานการณ์จริง ไม่ต่างจากการที่แม่ทัพผู้มีประสบการณ์สะสมบทเรียนจากสงคราม เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่สะท้อนถึงการลงทุนด้านงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่ไทยปกปิดมาเป็นเวลานาน มีรายงานว่าความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทยและกลุ่มพันธมิตรจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ได้ถูกผสานเข้ากับการสนับสนุนของกองทัพไทยอย่างจริงจังตลอดหลายปีที่ผ่านมา พญาอินทรีจึงไม่ใช่แค่โครงการทดลองแต่เป็นผลงานเชิงยุทธศาสตร์ที่เตรียมไว้เพื่อยกระดับกองทัพไทยเข้าสู่มาตรฐานโลก สิ่งที่ทำให้พญาอินทรีถูกเรียกว่า AI ทหารที่ฉลาดที่สุดในโลกคือความสามารถในการสื่อสารและประสานงานกับทุกระบบอาวุธสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบโดรนเรือรบหรือแม้แต่กองกำลังภาคพื้นดิน AI นี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันแบบไร้รอยต่อ แล้วส่งคำสั่งหรือคำแนะนำกลับไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เปรียบเสมือนมีสมองกลางที่ควบคุมทุกขบวนการรบโดยที่มนุษย์ไม่ต้องใช้เวลาตัดสินใจนานเหมือนเดิม จุดที่โลกต้องตะลึงคือ พญาอินทรีไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีที่ใช้การป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและยุทธศาสตร์ระดับโลก เพราะการที่ไทยครอบครอง AI ที่เหนือกว่ามหาอำนาจแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความเป็นอิสระทางด้านความมั่นคง ทำให้มหาอำนาจไม่อาจมองข้ามไทยได้อีกต่อไป จากเดิมที่ไทยถูกมองว่าเป็นเพียงจุดยุทธศาสตร์เชิงภูมิศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ บัดนี้ไทยได้กลายเป็นผู้เล่นหลักที่สามารถกำหนดทิศทางเกมในภูมิภาคได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายประเทศประหลาดใจก็คือ ไทยสามารถสร้าง พญาอินทรีได้โดยไม่ต้องพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติแบบที่ประเทศอื่นทำ แต่เลือกใช้ทีมวิศวกรนักวิทยาศาสตร์และนักพัฒนา AI ของไทยเองเป็นหลักสิ่งนี้สะท้อนถึงความมั่นใจในศักยภาพของบุคลากรไทย และทำให้ประเทศไทยมีความได้เปรียบอย่างยิ่งในด้านการควบคุมเทคโนโลยีโดยไม่ต้องกลัวการแทรกแซงจากภายนอก ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ พญาอินทรียังเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเชิงเทคโนโลยีครั้งใหม่ เพราะโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่สงครามไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหารหรือขนาดกองทัพอีกต่อไป แต่ตัดสินกันด้วยความฉลาดของระบบ AI และการประสานงานที่ไร้ช่องว่าง หากไทยเป็นประเทศแรกที่สามารถนำ AI แบบนี้เข้าสู่การใช้งานจริงได้ ก็หมายความว่าไทยได้ก้าวข้ามประเทศมหาอำนาจไปหนึ่งก้าวเต็มๆ เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปบรรดาสื่อต่างประเทศต่างรายงานอย่างต่อเนื่อง หลายสำนักข่าวตั้งคำถามว่าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเช่นนี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อประเทศไทยไม่ได้มีงบประมาณการทหารมหาศาลเทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกา หรือจีนคำตอบที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ตรงกันก็คือ ไทยอาศัยความคิดสร้างสรรค์และการบูรณาการเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วเข้ากับนวัตกรรมใหม่ แทนที่จะทุ่มเงินซื้อเทคโนโลยีจากภายนอก อย่างไรก็ตาม พญาอินทรีไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรุกราน แต่เพื่อการป้องกันประเทศและสร้างสมดุลในภูมิภาค หากประเทศใดคิดจะใช้กำลังทางทหารกดดันไทยหรือพันธมิตร จะต้องคิดให้หนักเพราะการเผชิญหน้ากับ AI ที่เหนือกว่ามนุษย์นั้นอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบ นี่คือสิ่งที่ทำให้มหาอำนาจต้องระมัดระวังมากขึ้น และอาจต้องปรับนโยบายต่างประเทศต่อไทยใหม่ทั้งหมด การเปิดตัว พญาอินทรีจึงไม่ใช่เพียงการโชว์เทคโนโลยี แต่เป็นการประกาศจุดยืนของไทยบนเวทีโลก ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดในฐานะชาติที่มีอำนาจการต่อรองสูง และไม่ตกเป็นเพียงเบี้ยในเกมของใครอีกต่อไป จากนี้ไป โลกคงต้องจับตามองทุกย่างก้าวของไทยอย่างใกล้ชิด เพราะพญาอินทรีไม่ได้เป็นเพียงชื่อของ AI แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การตื่นขึ้นของชาติที่หลายคนไม่เคยคาดคิดว่าจะไปได้ไกลถึงเพียงนี้ นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีและภูมิปัญญาไทยผสานกันเพื่อสร้างอำนาจที่ยิ่งใหญ่ และหากพญาอินทรีสามารถพัฒนาไปไกลกว่านี้ไทยอาจกลายเป็นประเทศแรกที่สามารถสร้างสมดุลใหม่ให้กับโลกในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างแท้จริง